อาร์เนอร์สล็อตและลิเวอร์พูลในเกมปราบซิตี้เมื่อคืนนี้ คุณให้กี่คะแนนครับ ผมแยกเป็นสองส่วนนะ ส่วนของทีมที่เป็นนักเตะกับส่วนของอาร์เนอร์สล็อต เก็บคำตอบคุณไว้ก่อนนะครับ ฟังคลิปนี้ให้จบแล้วมาเมนไว้ใต้คลิปนะ ก่อนอื่นใครมาดูคลิปนี้แล้วชอบกดไลค์คอมเมนต์กดแชร์และกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคืนนี้ไลฟ์ที่ช่องนี้แหละ ภามขอพูดนะ แล้วก็ไลฟ์ทางช่องแดงภามอยากคุยนะครับ ยังไงไปติดตามช่องแดงและแฟนเพจภามอยากคุยชื่อนี้ทุกแพลตฟอร์มเนาะโอเค เข้าเรื่องครับ ที่ผมแยกเป็นสองส่วนไม่ใช่อะไรนะครับ ผมรู้สึกว่าคะแนนอาร์เนอร์กับคะแนนของทีมเนี่ย ให้เท่ากันไม่ได้นะครับ ผมมีความรู้สึกว่าของทีมมีจุดที่ต้องวิจารณ์นะครับ ของอาร์เนอร์เนี่ยมัน เดี๋ยวว่ากันแล้วกัน ผมขอเริ่มที่ของทีมก่อนนะครับ จริงๆเมื่อคืนนี้ลิเวอร์พูลเองก็เล่นได้ดีมากนะครับ แล้วก็จริงๆ บางคนผมเชื่อว่าบางคนให้เต็มสิบอะแต่ผมต้องหักครับจำเป็นต้องหักอย่างน้อยหนึ่งแต้มกับลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้ในแง่ของตัวทีมและนักเตะนะ คือ มันต้องชมนะครับนักเตะคือมันไม่ใช่แค่ว่าโค้ชวางแผนดีทุกอย่างจบนะ ผมยกตัวอย่างสมมุติเมื่อคืนนี้ เป็นแมนยูไนเต็ด กะเล่นในแบบเดียวกับลิเวอร์พูลเลยนะครับใช้แผนเดียวกันใช้ระบบเดียวกัน job เดียวกัน คุณว่ามาคัสแรชฟอร์ดแม่งจะวิ่งได้แบบดีอาร์ตไหมจะไล่บีบไล่ press ได้แบบดีอาร์ตไหมจะขยันแบบดีอาร์ตไหมจะมี passion แบบดีอาร์ตไหมหรืออามัดหรือเดอะมุนจะได้อย่างอ่าซาร่าไหมหน้าเป้าราคอยลุนจะได้อย่างกัปโปไหม ถูกไหมครับแนวกองกลาง คาเซมิโร่จะได้ทั้งความแข็งแกร่งความเร็วแบบคาเฟนแบกไหมเกมรับจะดีได้แบบเขาไหม เห็นไหมครับคือระบบเดียวกันมันก็ขึ้นอยู่กับตัวนักเตะด้วยว่าจะใส่ความพยายามความมุ่งมั่นไปแค่ไหนลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้ใช้ระบบเดียวกันแต่ลองไปในอยู่ในจุดที่แบบ กูเหนือกูแอคอ่ะกูขี้เกียจวิ่งอ่ะมันก็ไม่ได้แบบนั้นนะครับแต่เมื่อคืนนี้ลิเวอร์พูลคือแบบทั้งวิ่งทั้งบีบทั้ง press ทั้งแย่งบอลทั้งทำเกมทั้งจู่โจมครบครับ หนึ่งคะแนนที่ผมอยากจะหักนะครับผมให้แค่เก้านะหนึ่งคะแนนที่ผมหักคือคุณใช้โอกาสเปลืองเกินไปคุณทำให้แฟนลิเวอร์พูลเนี่ยโอเคมีความสุขที่คุณเหนือกว่าแหละแต่ ผมเข้าใจความรู้สึกของแฟนลิเวอร์พูลส่วนใหญ่ที่ จนกว่าจะ สองศูนย์ เนี่ยมันยังไม่อุ่นใจอ่ะคือคุณควรได้ สองศูนย์ สามศูนย์ ตั้งแต่ครึ่งแรกด้วยซ้ำนะครับก่อนจะได้ สองศูนย์ นะคุณควรได้หลายครั้งด้วยแต่คุณก็ไม่ได้นี่คือส่วนเดียวที่ผมหักออกจากทีมลิเวอร์พูลในแง่ของนักเตะเมื่อคืนนี้นะครับทีนี้มาที่อาร์เนอร์สล็อตครับ สิบคะแนนใช่ไหมผมจะไม่โอเวอร์แบบโอ้ยเต็มสิบให้ร้อยเต็มสิบให้พันไม่ใช่แต่อาร์เนอร์สล็อตเมื่อคืนนี้ยังไงก็ต้องเป็นสิบบวก ไม่ไม่ไม่ใช่แบบสิบเอ็ด สิบสองนะคือแบบสิบ plus อะ ต้องให้ มันไม่ใช่การชนะเป๊ปกวาร์ดิโอลาในตอนที่แบบโอเคมาอาจจะไม่ใช่การชนะเป๊ปกวาร์ดิโอลาตอนที่แบบเป๊ปกวาร์ดิโอลา top form มากๆซิตี้แม่งชนะรวบมาสิบนัดแล้วมาเจอลิเวอร์พูลแล้วลิเวอร์พูลปราบได้เข้าใจว่าซิตี้อยู่ในจุดที่แบบเสียความมั่นใจ แต่เมื่อคืนนี้ครับทั้งการวางแผน คือมันชนะเบ็ดเสร็จอะ คือคุณสามารถกดให้ทีมของเป๊ปมีโอกาสยิงแค่ครั้งเดียวในครึ่งแรกทั้งเกมมีโอกาสยิงตรงกรอบสองครั้งแล้วได้ลุ้นครั้งเดียวเนี่ย แม่ง perfect เลยนะเว้ย นี่เป็นเกมที่ผมรู้สึกว่าอาร์เน่สล็อตทำได้ดีที่สุดในฤดูกาลนี้นะครับ นี่คือเกมที่ ถ้าเป็นเกมเหมือนจะมี เก้า บ้าง เก้าจุดห้า บ้างอย่างบางเกมก็โอ้โหไปรับจงปล่อยให้คู่แข่งจู่โจมมากเกินไปใดๆก็อาจจะเหลือ เก้า บ้างเหลือ แปดจุดห้า บ้าง แต่เกมนี้ต้องให้ สิบ จริงครับ คุณกดทีมซิตี้ของเป๊ปขนาดนี้นะ ยังไงนัดนี้นะครับ เอานัดนี้นัดเดียวนะอาร์เน่สล็อตเอาไปเลยครับ สิบ บวก ต้องให้นะครับ ก็ฟังจบแล้วก็ใครอยากให้คะแนนตัวทีมเท่าไหร่อาร์เน่สล็อตเท่าไหร่มาเม้นนะ แต่ไม่ต้องมาด่ากูนะครับ เพราะนี่คือความคิดเห็นส่วนตัวคุณอยากให้ สิบ เต็มร้อยเรื่องของคุณนะครับ คุณอยากจะเวอร์ขนาดนั้นก็เรื่องของคุณแต่ว่านี่คือความคิดเห็นของผมนะ ยังไงกดติดตามช่องนี้และช่องแดงแฟนเพจภามอยากคุยให้ด้วยนะครับ